วัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องณดามาตามแม่หมอทองดีพี่น้อง แม่หมอทองดีฝันเห็นผู้เฒ่า มาบอกเลขโตเดียวหางเดียวแข็งแข็งพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ
ปลดออกให้มันนั่น
มื้อนี้มาหาแม่ทองดี แม่ลูกค้าแม่ไปไสเบิด
ลูกค้ามื้อนี้สั่งให้หยุดก่อน
อือฮึ
พักผ่อนก่อน เที่ยวว่างหั้นสองสามมื้อแล้วมันอั่งโพด
อ๋อ มาเพิ่นมามื้อละจักคนแม่
เลยให้ มามื้อละเจ็ดแปดคนพู้นแหล้วว่างหั้น
แม่
บัดนี้ล้าเลยหยุด สั่งให้หยุดสองมื้อแล้ว มื้อวานกับมื้อนี้ มื้ออื่นจั่งสิมาอีก
อืม
มื้ออื่นหกคน
แม่นี่ แต่ละผู้ใดสิมาโทรนัดก่อนแม่นบ่
แม่นโทรให้นัดก่อน
อื ม บ่แม่นว่ามาโดยพลการเนาะ
บ่ บ่ให้มาโดยพลการมันแน่นมันอั่ง
ศูนย์แปดหก
เราบ่ได้พักผ่อน บ่มีเวลาพักผ่อน
สองสองสี่ เจ็ดสองสองแปด งวดนี้ได้ไปหาปู่ศิลาบ่แม่
งวดนี้บ่ได้ไป บ่มีผู้พาไป
อ๋อ ลูกสาวก็บ่ทันมาเนาะ
บ่ทันมาจักเที่ย
อืม บ่ได้พาไปงวดว่างหั้นก็บ่ได้โชคดี งวดนี้แม่ฝันบ่
ฝันอยู่ จักสิชัวร์บ่ชัวร์
เอ้า บ่มีผู้ใดรู้ดอกแม่ คันรู้มัน มันบ่มีผู้ใดเป็นหนี้เดะแม่ คันรู้ว่าเลขสิออกตัวใดหนี้สิบ่ให้มีเลย
อืม
จั่งนนทิยานี่ล่ะเป็นต้น คันรู้ว่าเลขสิออกตัวใดสิบ่ให้มีหนี้เลย
อืม
สิซื้อเอาให้หมดหนี้หมดสินเลยแม่
แต่ว่าเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่านั่นล่ะ เพิ่นมาหาเพิ่นก็บอกอยู่ดอก แต่ว่า
ฝันแต่มื้อใดแม่
ฝันแต่มื้อคืนวานนี้
อ๋อ คันหนูมาก่อนหน้านี้ก็คือบ่ได้เลขบ่ทันฝัน
แม่น
จ้า
ก็ลองเบิ่งลองเสี่ยงเบิ่งห่ามันชัวร์
ผู้เฒ่าบ้านเราผู้เฒ่าทางใดแม่
ผู้เฒ่าบ่รู้จักกันจักเที่ยเขาเจ้าลงมาปล่องนี่ล่ะ
บ่
ย่างนำทางลงมา
จ้า
มาเล่นแวะเข้ามาเล่นนำว่าซั้น บัดสิไปเลยว่าบ่มีแนวให้ดอกว่าซั้น
จ้า
มีเงินส่ำนี้ล่ะสิบหกบาทนี่ล่ะ แต่ว่ามีเงินสิบหกบาท
อืม
แต่ว่าอยู่ใน อั่น ใบห่อเงินนั่นก็มีเลขสิบหกอยู่ส่ำนั้นล่ะ
หือ
มีเลขสิบหกอยู่ อยู่ในใบนั่น
อยู่ในกระดาษห่อเงินน่ะ
อยู่ในกระดาษห่อเงินสิบหกบาทนั่น
เงินสิบหกบาท แต่ว่าในกระดาษห่อเงินก็มีเลขสิบหกอีก
มีเลขสิบหกมีส่ำนั้น
เอา เอา
บ่มีแนวให้ดอกส่ำนี้ล่ะแนวให้แนวต้อนกันว่าซั้น
เอา
เพิ่นว่านั่น ก็ลองเบิ่งห่ามันชัวร์
ผู้ ผู้หญิงผู้ชายแม่
ผู้หญิง
อืม
ผู้เฒ่าผู้หญิง
แม่บ่เคยเห็นหน้าจักเที่ย
บ่ แล้วเพิ่นก็บ่ให้เห็นหน้าเพิ่น เพิ่นย่างเพิ่นก้ม เพิ่นบ่เหลียวเบิ่งฮอดเราจ้อย
สิบ่ สิ สิบ่แม่นผีติห
ก็ผีนั่นล่ะย่างเที่ยวอยู่ปล่อง
อื
อืม
มันมีอยู่
ม อ๋อ
จ้ะ
มันเป็นทางโบราณแต่กี้
อ๋อเป็นคนโบราณ
มันเป็น อืม อั่น
เอาให้บ่เงยหน้าเงยตาเบิ่งกันเลย
บ่ เอาให้แล้วก็ก้มหน้าเด่แต่เงินให้
อื
เอากระดาษห่อไว้กระดาษส่ำสามนิ้วนี่ล่ะ
ม
พับใส่เงิน เงินนั่นสิบหกบาทมีส่ำนี้ล่ะแนวฝากกันพะนะ
เงินนั่นเงินสมัยเก่าบ่แม่
เงินบ่แม่นเงินสมัยเก่าเงินใหม่เรานี่ล่ะแต่ว่า
เงินเฮานี่ล่ะสิบหกบาท
มันเป็นเหรียญ เหรียญสิบเหรียญหนึ่ง
จ้า
แล้วก็เหรียญบาทส่ำนั้น
อืม เอาเงินให้สิบหกบาทไปเลย
อืม
แล้วอยู่ในกระดาษก็มีเลขหนึ่งหก
มีอยู่ในกระดาษแกะออกมานั่นมีเลขหนึ่งหกอยู่หั้น ของจ้องอยู่
ตัวสี ตัวสีแดงหรือตัวสีใดแม่
ตัวสีเหลืองเหลือง
อืม
เอาปากกาเหลืองเหลืองเขียน
บ่ โอ๊ยแม่ก็บ่ถามเพิ่นติ อันหนึ่งหกนี่ให้ซื้อบนซื้อล่างก็บ่ถามติแม่
เพิ่นบ่ให้ถามเพิ่นเอาเด่ให้แล้วเพิ่นบ่หันหน้าเบิ่งเพิ่นไปเลยบ่ต้องถามหยัง
บ่ให้ถาม
บ่ บ่ให้ถาม
อืม ย่างก้มหน้าไปเลย
ย่างก้มหน้าไปเลย
ว่า
มีส่ำนั้นล่ะ
จักมาแนวใดเนาะ ให้หางเดียวโคโล
ก็ดีตัว
อืม
เนาะ
ซื้อง่าย
บ่เติบ
ซื้อแต่บ่แต่ล่าง
ตบเอิกบอกแหน่เนาะ ซื้อเอาเด้อบนรึล่างก็บ่ว่าเนาะ โอ๊ย
แม่น คันบอกตรงตรง
หนูก็อยากได้หนูก็อยากฟันอีกเด้หนูก็อยากพ้อบ่ฟันก็พ้อจริงๆนะ
อืม
คันแม่นเพิ่นว่าตบเอิกบอกเอาเด้อนี่ล่ะของแท้เด้อว่าซั้น โอ๊ย
อ่า พาแม่น้องลดามานวดพี่น้องนะคะ นวดอยู่นั่น เพิ่นก็บ่เว้าหยังหลายแหล้วเนาะ อื
เพิ่นบ่เพิ่นบ่เว้าอิหยัง
ม
เพิ่นว่าเพิ่นเที่ยวอยู่นี่ประจำ ตั้งแต่กี้ยังบอกก็ถูกอยู่นั่นเดะ บอกห้าศูนย์ลืมแล้วบ่แต่กี้เพิ่นว่าอ๋อ
อ๋อ เพิ่นเคยบอกอยู่แม่นบ่แม่
แต่กี้ตั้งแต่กี้ อั่น แม่มาอยู่นี่ใหม่ใหม่นั่นก็ผู้นี้ล่ะ เราก็สิเห็นกันอีกเทื่อเดียวนี่ล่ะ
อื ม ตอนนั้นเพิ่นว่าจั่งใดแม่ตอนห้าศูนย์ เพิ่นใส่กระดาษให้รึเพิ่นว่าจั่งใด
ตอนนั้น ตอนนั้นเพิ่นเขียนให้เลยเดะ
เขียนให้
เพิ่นยกมือเพิ่นขึ้นเพิ่นเขียนใส่แขนไว้
ห้าศูนย์
อืม ชุดนั้นถูกสามร้อยเงินพู้นเนาะ
พู้นน่ะมันสิมารอยเก่าบ่แม่
อืมแล้วตอนนั้นเพิ่นบอกเพิ่นบอกบนรึล่างแม่เพิ่น
เพิ่นบอกบน
เพิ่นบอกบน
อืม
อ้าวแล้วงวดนี้บ่บอกว่าบนหรือล่าง
เพิ่นบอก บ่ งวดนี้บ่ว่าจั่งใด ว่าส่ำนั้นล่ะ
อืม อั่น หนู หนูสิเขียนลงหนึ่งหกแล้วกันหนึ่งเก้าได้บ่นี่ เผื่อมันกลับหัว
แล้วแต่
แล้วแต่เนาะ
อืม
เพิ่นให้หนึ่งหกเนาะ
อืม
อันนี้กัน
เราก็ซื้อกลับเอา ซื้อหนึ่งหกหกหนึ่งจั่งซี้แหล้ว
เออ กันหนึ่งเก้าซื่อซื่อ แต่ว่าตัวเพิ่นบอกเพิ่นบอกหนึ่งหก แม่ให้เขียนหนึ่งหกหกหนึ่ง
อืม แต่ว่าคนผู้นี้นั่น เขาเป็นคนอยู่ อยู่แถวนี้ล่ะ ย่างตั้งแต่กี้ทางเส้นนี้มันเป็นทางโศกเดะ
อืม
เลิกเลิก
เพิ่นเคย เพิ่นเคยมาบอกอยู่
เคยมาบอกอยู่ บ่ ถ้าว่ามาแต่เหิงแล้วมันโดนแล้ว แล้วเราก็สิ
มาม่วงเหรอ
เราก็สิมาได้อีกเพิ่นว่า
สิเป็นคนโบราณเนาะแม่เนาะ
คนโบราณมันเป็นทางเส้นเลิกแต่กี้มันคาขี้ตม
อืม
เดี๋ยวนี้มันมาง่าย รถก็หลายย้านรถตำเพิ่นว่า
อืม
เป็นคนโบราณ
อ้าวพี่น้อง หนึ่งหกหางเดียว กันหนึ่งเก้าแม่เลาว่าให้เขียนหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ นะคะเพิ่นเอามาให้แต่ว่านนทิยาเขียนกันหนึ่งเก้านะคะนะคะเลขหางเดียวเพิ่นเคยให้ เป็นคนโบราณเด้อค่ะเพิ่น เคยให้มาเคยเคยให้ตั้งแต่งวดห้าศูนย์ก็ถูกแม่นบ่แม่
แม่น
แต่หลายปีแล้วแม่นบ่
อือ แต่โดนแล้ว
อืม
เพิ่นเราก็สิเห็นอีกนี่ล่ะ
แม่เลาว่าจักสิแม่นบ่แม่นเด้อพี่น้องหนึ่งหกหางเดียวเพิ่นให้เขียนกลับหนึ่งหกหกหนึ่งกันเก้ากันหนึ่งเก้านะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย บ่บอกว่าบนหรือล่างเลยแม่นบ่แม่
บ่ บ่ได้บอก
อ่ะข้างบนน่ะเบอร์โทรแม่ทองดีเด้อค่ะ ศูนย์แปดหกสองสองสี่เจ็ดสองสองแปดนะคะผู้ใดอยากอยากมานวด นวดรักษา ก็ต้องโทรมาก่อน โทรมานัดก่อนจะมาได้มื้อใดนะคะอ่า
อืม
เพิ่นนวดแม่น้องระดา
นั่งอีท่าใดเราก็เอาท่านั้นเลยเนาะ
แม่งวดที่เพิ่นเคยบอกห้าศูนย์น่ะเลขออกแล้วเพิ่นมาหาบ่
บ่ บ่มา มิดเลย
บ่มาเลย
บ่มา
ก็บ่ได้เลี้ยงบ่ได้หยังบ่แม่
บ่ เพิ่นบ่ให้เลี้ยง เพิ่นว่าเพิ่นบ่อึดอยู่อึดกิน
อืม อืมบ่ต้องเลี้ยง
เพิ่นบ่ให้เลี้ยงจักเที่ย
จ้า
คนโบราณ
แต่ว่าเพิ่นโดนโดนจั่งมาเที่ย
โอ๊ย จักว่าจักปีแล้ว
แต่งตัวเป็นคนโบราณแม่นบ่แม่
อื้อ ก็นุ่งเสื้อบักกะโลงผ้าแพรด้ามพาดบ่านี่
อื
นุ่งซิ่นติดตีนคือเก่า
ม อืมนุ่งซิ่นติดตีนสมัยเก่าเลยเนาะ
อือสมัยเก่าเลย อือ
เป็นคนโบราณ โอ้ยเลขเลขหนึ่งหกมันเป็นเลขวันครูงวดที่ผ่านมาก็บ่ออก
เพิ่นว่า
เลขวันครู
แม่เอาเอาตามหลังก็ได้เนาะ
เนาะคนซื้อหลายหลายเด้งวดว่าหั้นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหกบ่รับเลยเดะ
ว่าคนซื้อหลาย อืมอืม
อืม
หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบ่มีผู้ใดรับเลยเป็นเลขวันครู ก็บ่แน่เด้อ
อืม
อืม
ตรุษจีนบ่ยิบเก่านี่
ตรุษจีน แม่ซื้อสลากกินแบ่งไว้แล้วบ่คะ
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อตัวใดซื้อหนึ่งหกเนี่ยบ่
ซื้อหนึ่งหก
ซื้อไว้จักใบ
ใบหนึ่ง
ซื้อไว้ใบหนึ่ง
อืม
หลังจากซื้อไว้แล้วฝันบ่
บ่ฝันเลย มิดเลย
บ่
อืม
อันคืองวดหนูมาตามแม่งวดนั้นหนึ่งสองสองหนึ่งซื้อไว้แล้วแม่ฝันบ่บ่
งวดนั้นก็บ่ฝันคือกัน
เนาะ
เลขเข้าบ่จ้ะอ่า
<laughs> เข้าแม่แป้ง ของเราเข้าสองงวดเด้แป้ง
อืม
ไปอั่นเสี่ยงเซียมซีอยู่วัดปู่ศิลา เพิ่นได้หนึ่งสองลูกเขย่าได้สองหนึ่งแม่แม่กับลูกต่างคนต่างเขย่าเนาะ
จ้ะ
เลขเลยออกสองหนึ่งเพิ่นก็ซื้อไว้หนึ่งสองสองหนึ่งก็บ่ฝัน
อืม อืม
บัดงวดรุ่นมาพากันไปอีกเขย่าได้หนึ่งห้า
อ้าว
มันออกห้าหนึ่งอะ
อืมป้าคือบ่ไปอีกแม่ไปอีกบ่
ที่เรามาถ่ายคลิป
มันบ่มีรถ
บ่มีคน พาไปมันไกลเดะจากนี้ไปไกลนะ
บ่มีผู้พาไป
อ่าสรุปว่า
เขาเลยได้พาไป
งวดนี้แม่ทองดีบ่ได้ไปหาปู่ศิลาบ่ได้ไปเขย่าเซียมซีเด้อพี่น้องมีแต่เลขฝันฝันว่าคนโบราณมาบอก เอาเงินมาให้สิบหกบาทบ่ได้บอกเด้อค่ะ เอาเงินให้สิบหกบาทยื่นกระดาษให้นะคะ กระดาษห่อเงินอยู่ในหันมีเลขหนึ่งหกนะคะ เพิ่นให้เขียนกลับกันหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเก้านนทิยาเขียนเองนะคะ เป็นตัวกันนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
เลาบ่ให้
นะคะ หางเดียวโคโลคนโบราณนะคะ คนคนนี้เคยมาหาแม่แล้วบอกว่าเคยให้หาศูนย์หาศูนย์งวดนั้นมาตรงๆบ่แม่
มาตรงตรงเลย
อืมงวดนี้หนึ่งหกสิบ่มาตรงๆบ่
จัก
<laughs>
<laughs> ก็ลองเบิ่ง
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยลองเบิ่งเด้อพี่น้องเลขหางเดียวนะคะ
อืม เอามันแหลวฮอดตัวพี่ตัวนี้ เอามันคือแหลว
หนูก็บ่รู้คือกัน
เอ้า มันคือบ่แก่นโคโลคือว่าหั้นมันคือแหลว
อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางให้
จ้า
เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่ทองดีนะคะ